บ่าวแทบก็ได้ใบตาลมานี่
เออคือเอ้ยบ้าน
เอาโซ่เอาเอาโซ่กล่องเนี่ยครับเอาโซ่กล่องเนี่ยเอากล่องก็บาทพุ่น
เตียนออก
ไอ้บ้านไอ้บ้าน
เอานี่ออก จอดบ่
แนมเห็นบ่บาท เห็นนะเห็น พี่น้องไม่ บ่าวอ้วนมันมาไต่เอาเบิดแต่เมื่อวานนั่น สวัสดีครับผมแม่พี่น้องเนาะวันนี้ก็พบกับ Aun bannok คือเก่าเนาะพี่น้อง Aun bannok วันนี้มาเปิดคลิปอยู่ นี่ละแถวหมู่บ้านพี่น้องทุ่งนาเนาะ ทุ่งนาวันนี้ ก็สิรับชมคลิปนี้ก็ฝากให้กำลังใจ Aun bannok โดยการเมืองโฆษณาเด้อพี่น้องเนาะพอเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้พอกันไล่มือพอพอ Aun bannok คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ Aun bannok มื้อนี้ จะมาไต่จิ้งหรีดเนาะพี่น้องจิ้งหรีดดำพี่น้องเนาะ ทีมงานกันย่างไปก่อนแล้ว Aun bannok ขออนุญาตเปิดคลิปจะข่าวเนาะข้างทางเนาะพี่น้องเนาะ ไปไต่จิ้งหรีดดำเนาะช่วงนี้ พอได้นี่ละหาอยู่หากินน้ำแถวบ้านนี่แหละพี่น้องทงไห้ทงหน้าเนาะเพราะว่าหมู่บ้านอันกัด บ่บ่ไกลจากทงหน้าบ่ไกลจากบิ๊กซีวารินแมคโครวารินเนาะพี่น้องเนาะก็อยู่โซนหลังหลังบิ๊กซีวารินนี่ละพี่น้องหลังแมคโครวารินเนาะ นะครับก็ ไปเลยพี่น้องเราจะมากับไผแน่ไปเลยติดต่อ ทีมงานเฮาคือเก่าพี่น้องมีไผแน่ปะรับชมกันครับพี่น้อง บ่าวแทบก็ได้ใบตาลมานี่ ถ่ายเป็นช่วงเป็นช่วงเลยครับพี่น้องโอ้ตัวใหญ่ตัวเด้อ พี่น้องประมาณนี้เนาะ จิ้งหรีดอืม นี่พี่น้อง ยามคนบ่
การดีนะตรง
บ่บ่แทบเป็นคนลากใบตาลสิยามคนเราคือว่า
เนี่ยมันยากนี่
เออ
เห็นหรออ่ะ
เออ
อ่ะ
เออมัน
ขึ้นใบตาล เต้นออกมามันตัวไงบ้าง
อืม ทำคนบ่าวแทบบ่าวแทบเป็นคนนั่น ถือกล่องไปนำหาไปนำพี่น้อง ตื้นใบตาลนี่
หน่อยออกมาเบิดเลย หน่อยตัวนึง
เออแม่นเลยนี่ เก็บเอากวนบ้าวแทบเลยพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ออกไปเลย
บ่รู้หูนะ
เก็บเอากวนบ้าวแทบไปพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่นึง โอ้ ข้างไงพี่น้อง ที่กำลังใหญ่เนาะ นี่ นี่บ่ใหญ่บ่ นี่ตัวใหญ่พี่น้อง
ตัวใหญ่ตื่นใบตาลถ้าบ่มีใบตาลมันก็บ่ออกเลย เห็นเหรอ
เสียงดัง
ตัวใหญ่
แกงแกง เก็บน้ำกลนหรอก
ฮะ
ถ่ายคลิปไปนำเก็บน้ำกลนไปนำ
เดี๋ยวนั้นมาเบิ่ง
เดี๋ยวเอิญ
เอานี่
เห็นอยู่นี่
เอานี่มาเบิ่งนี่
เก็บตัวนี้ก่อน
เอานี่เก็บเอานี่
เก็บไหมถ่ายคลิปอยู่นี่ เฮ้ยพี่น้องพุ่น
ใครอยู่มีใบตาล ใบตาลบ่ได้กิน
มันต้องหาหมองแฟนมาเท่านี้
แขนต้องโคกโคกเส้นดีเลย
มันไปหลีเนาะ เต้นน้องดวง เต้นแต่หมองมันหก
เอามาแขนก็บ่อยู่ ไม่เฉพาะเด้อคนไหนมีใบตาลตัวนี้
เออ
เกือบเป็น
สอบ
ที่แรกก็ว่าเสียเลยกู
บ่ว่าเพิ่นมาเพิ่นได
เป็นดงๆเลย
เต้นดวงดวงเนาะ
เดี๋ยวตัวนี้ก็เก็บเอาอยู่แบบนี้ มันหันที่ยางมาแต่ตัวที่เห็นแต่ตัว ไม่ยางลบมาทางเก่าบ่
แม่นบ่ มามามาเปลี่ยนพันเปลี่ยนพันไหม
เจ็ดหน่อยก็เอานั่น
ได้ย้อนได้ย้อนง่าตาลเนาะ นั่นใบตาล ยังบ่าวแทบ จีด คนละคู่สองคู่พี่น้อง
ประมาณเนื้อส่งได้หลายกู
อันส่งหลายกว่าหมู่
อันคือตัวใหญ่เด้ ตัวไง
เก็บมาตัวใหญ่เนาะ
ฮอดเกียดเด่น
เก็บวัดเขียดบ่
เอาเว้ย
เดี๋ยวพี่น้อง หาอยู่ข้างทางนี่แหละ เมื่อยละได้ย้อนง่าตาทั้งหมดใบตาลบ่ได้ซ้ำเนาะ
พันนี้ก็
ทั้งหมดใบตาลบ่ได้ซ้ำ เช้าเมื่อยพี่น้อง
ให้กินน้ำพุมันเนี่ย
โอ้ พอได้
สองถุงยี่สิบ
ย่างเลาะ จักสุ่ม
สองถุง
มาแต่ข้าวหนึ่งเลยพี่น้องเปลี่ยนพันธุ์ใหม่ บ่าวอ้วนมันมาไต่เอาเบิดแต่บ่บ้าน
ว่าอันนี้เป็นแต่หวานตัวใหญ่มัน
โอ้ย คันมีอันอันนี้ได้ฮอตเขียดเด่น
กินหน่อยได้อยู่ได้
มันเต้นเออ
ได้เครียดหลายเลยนี่
อืม
คันมีอัน
ขวดบ่
เอาขวดเอาขวดน้ำจ้อหูจ้อหูจ้อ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 
แกงใส่ผักติ๋วแซ่บเลยเลย
ยัดยัดไปเลยป่ะยัดลงไปเลยบ่ตาย
เออ ดอกกำลังดอกผักติ๋วเนาะช่วงนี้ ช่วงนี้กำลังมีดอก งาตาลบาดมือ แดงมันมันเหลาบ่ดี
คือกันกัน
มันเหลาบ่ดี
มันบ่ได้เอามีดใหญ่มานำลืมเอามีดตัวนั้นมา
งาตาลพี่น้อง ลบคมน้อยหนึ่งเนาะมีแต่มีดหน่อย มันจากบาดมือ แค่เขียดเขียดนี่ก็ปล่อยมันเนี่ยที่ไรมัน เอาไปสิบ
หาขาแล้วหาขาพร้อมเลยเนี่ยมึง
เขียด เขียดสิบกว่าตัวก็สิ แกงบ่ได้อีก
ได้
แกงบ่
ได้อีกแล้ว
แกงใส่จีดีด
แกงใส่จิ้งหรีดพร้อมมันเดี๋ยว
กี่ดี
แกงใส่จีดีด
แนวมันเสีย
แกงที่กี่ดีพร้อม อยาก
เปลี่ยนพันธุ์บ่
เรื่องมุกเดิมเสีย ขามี
สิไปหาลงอีกบอกหนึ่งพี่น้อง
มองได้ครับ
ไอ้กิโลจอดหิมตา
อดให้เดี๋ยวมันเป็นแปลน
เออ ลองมือขามัน
แต่ว่าก็มีคันมีก็มีให้ให้เดียวเนาะ
อืม
ยังต้องหลังหลังกันพวกจับอีตะวันห่าง
มันมีอะไร
แต่ว่าให้ผลบ่มีเนาะย่างเที่ยย่างข้ามไปเลย
เออ ไม่มีไม่มี เมื่อกี้ก็พอสามตัวเลยไงกลับมาให้เก่าเต็มได้
แม่นผมก็ วันไหนวันไหนให้เก่าอยู่ หอดเขียนหมู เขียนหมูหักขาแบบได้เลย
เขียนหม ค่าเรียบร้อย ทรมานแน่ปล่อยมันเต้นแน่ ผมปล่อยมันเต้นไป
ยังหอดมันงุ่มว่ะ
<laughs> จะ
งุ่มก็จับใส่ใครอยู่บ่ตอดเอา
จับหอยแมงมุมเลยเลย
เออนี่นี่
จับจับหอยแมงมุมใส่
ว่ามันอันที่ดีดได้ที่ใดมันที่ดีดหน่อยมันงุ่มเลยใช่ป่ะ
เดี๋ยวบ่าวแถบจับ
นี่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 มันงุ่มเลยใครอยู่มันบ่ตอดเอาโอ้ย
โอ้ย บ่าวแถบจับแมงมุมจะทำ เอ้ยเอ้ย
โอ้ยเกือบตัวนี้
เดี๋ยวจะเป็นสไปเดอร์แมน แมงมุมกัดอะไรมันจะเป็นสไปเดอร์แมน
มันตัวมันคือจีดีดเนาะจับใส่ปุ๊บเลยงุ่มตัวนี้วะ จับมันงุ่มใส่
หนักอยู่
เงืดลาย
ตาลายบ่ตาลายบ่
ตาลาย เงืดลาย
เห็นมันติดดงๆบ่ เอาไปน้องเปลี่ยนพันธุ์ไหม
ไป ไป
ยัง ยังมันตายเกี่ยวบ่เขียด
ออกมาแล้วมันเต้นออกมาล่ะ
ฮอดบ้านไหนพี่น้อง ฮอดบ้านน่ะส่งซื้อเก่าเนาะนะครับ
โอ้ได้ไปไปเลย เออคือเออไอ้บ้านนี่
เอาส่งเอาเอาส่งกล่องเนี่ยครับเอาส่งกล่องเนี่ย
เออ
พุ่นกล่องก็บาทพุ่น
จะเต้นออกเลย
ไอ้บ้านไอ้บ้านลูกมัน
อ๋อ เอานี่ออก จอดบ่
แนมเห็นบ่บ้าน
เป็นหน้าเพียน
พี่น้อง ยำครึ่งงึด อู้ไรตัวนี้อู้ตัวใหญ่ๆเนาะอู้ ใหญ่เลยนี่
ใหญ่อยู่ครับ
เอาไว้
เออเต้นออกแล้วอัน
เอาไว้กับแกมบืนเอ้ยบ่แม่นเอาไว้กับของกินบืนพี่น้อง
อู้หลายเติบ
แหมเสื้อดำ เอาค้างไว้ขี้มันดอกพี่น้องครัวกินบ่ได้ขม ขมอำลำขมขี้มัน
ค้างคืนหนึ่ง
ฮะ
ค้างคืนหนึ่ง
กลางคืนหนึ่งถ้ามีบัก บักบักอื้อใส่ก็อีกคักคือมันใส่กัน อ๋อบักฟักทองพี่น้อง
ฟักทอง
จักเปียงหนึ่งเนาะคือสิมันดี เก็บข้าวกุก่อนพี่น้อง ไปย่างออกกำลังกายเมื่อยน้ำงาตาลเนาะงาตาล
เออปวดงาตาล
เอางาตาลกวดพี่น้อง ได้ปวดแขนเนาะ ไม่มีต้นตาลอยู่พอดีก็เลยได้งาตาลพักกันในงาตาลกัน เฮ้ย
แต่ก็ได้ถ้วยหนึ่งแล้วเนาะ
สวยหนึ่งนะ สามารถสื่อมัน หกสิบบาทดีหรอ
ประมาณว่า
ไม่รู้วะสามบาทนั่นเดียวเนี่ย
นี่เนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่
สามารถซื้อร้อยหนึ่งไปแล้วพี่น้อง ไปชั่วโมงไปประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ
อืม
ก็เอาแถบ เอาแถบคนหมาน
มันเว้ย
ต้องเขียนลายเนาะถ้า
ยานอันสองว่ามันได้หอดยังเขียดเลย
ถ้าไม่เขียนพอดี
จับหอดเขียดใส่
ถ้าไม่เขียน แกงแกงก็แกงใส่ดอกนี่ก็ดอกผักติ๋ว แกงเขียดใส่ดอกผักติ๋วเนาะพอดี เดี๋ยวไปลองเมื่อย บ่จะบอกร้ายครับเมื่อย เมื่อยยางยางเราไปประมาณเป็นชั่วโมงกว่าเว้ยคือยังยางไกลๆนึง เบิ่งนาฬิกาจนออกจากบ้านมันจะหกโมงกว่า ออกจากบ้านประมาณหกโมงครึ่งตอนนี้ สองทุ่มครึ่ง หกโมงครึ่งทุ่มครึ่ง สองโอ้ชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมง เกือบสองชั่วโมง ได้ไปใส่กลับบ่
กหลัง
โอ้ ทีมงานเก่างานเดิมไปน้องน้องบาสถือกล้องให้น้องบาสบ่ได้ไปนำมาให้น้องบาสเป่าเฮือน ถ้าพี่เราคลิปนี้ก็จะไว้ซ้ำนี่แหละประมาณนี้แหละบรรยากาศ จะพอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ